สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องไทเลยจำหน่ายบอนสีเป็นกระถางไซส์4นิ้วทุกชนิดทุกสายพันธุ์นะคะ ราคา 50 บาท ค่าจัดส่ง 70 บาทนะคะ เหมาเราใช้บริการขนส่งเอกชน KEX นะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ส่งได้ทุกวันนะคะ ก็มีจำหน่ายแบบล้างราก ตอนนี้ล้างรากนะคะ คือเอา บอนสีออกจากกระถางไซส์4นะคะ แล้วก็เอาดินออกล้างรากนะคะ ล้างน้ำนะคะ แล้วก็ห่อตุ้มด้วยทิชชู่ แล้วก็ห่อด้วยถุงพลาสติกอีกทีหนึ่งมีป้ายชื่อให้ทุกต้นนะคะ ก็เป็น 10 ต้นร้อยนะคะ ล้างราก 10 ต้นร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านรับยอด 200 บาท จะแถมบอนสีให้ 5 ต้นนะคะ บอนสีมีชื่อนะคะ 5 ต้นนะคะ ค่าจัดส่งก็เป็น 70 บาท เหมานะคะ ไม่เพิ่มค่าจัดส่งนะคะ รับได้มากกว่า 200 บาทก็ได้นะคะ รับ 200 บาทก็ 20 ต้นเนาะ รับได้มากกว่า 20 ต้นก็ได้นะคะ ก็คิดเป็นต้นละ 10 บาทนะคะ ถ้าขอขั้นต่ำ100เนาะ100 100 ก็ 10 ต้น ถ้ามากกว่า 100 ไม่ถึง 200 ก็ต้นละ 10 บาทแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้ารับ 200 บาท 20 ต้นก็ได้บอนสีแถมไป 5 ต้น ไม่งงนะคะ อันนี้รัตนสิน รัตนสินมันจะเป็นแบบเนี้ยบอนป้ายนะคะ แต่นี่ของเรามันก็ไม่สวย มันอยู่นอกตู้แล้วก็เจอฝนแรงนะคะ จริงๆต้องเอาออกจากถาด แต่เดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวเอาเข้าเนี่ย ช่องไทยเลยก็เหนื่อยเนาะ ทำอยู่คนเดียวมันเป็นกระถางไซส์10ด้วยหนุมานสืบมันคานะคะ มันเป็นกระถางไซส์10ดินเยอะ ยกคนเดียว นะคะ เป็นผู้หญิงด้วย <laughs> มันหนักนะคะ ก็เลย จริงๆหน้าฝนไม่ต้องรองน้ำนะคะ ไม่ต้องรองถาดนะคะ ก็เอาวางไว้ของเขาเลย แต่พอฝนมันไม่ได้มาทุกวัน บางทีมันหายไปเป็นอาทิตย์ บอนก็แห้งเร็วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องมายก ใส่ถาดอีกนะคะช่วงเลยก็แช่ไว้อย่างนี้แหละนะคะ ถ้ามันลงหัวหรือเน่าก็เอาออกมาแล้วก็มาผ่าเลยนะคะ อันนี้บ่อเงินนะคะ บ่อเงินม้ากันทกะ บ่อเงินม้ากันทกะ รัตนสินก็มีจำนวนอยู่นะคะ นี้ก็มี นะคะเนี่ยวินทรชิตหน้าทองเขาจะกัดสวยมาก มันจะกัดว้าวกว่านี้มากนะคะ อนาคตเนาะ ก็ เอาที่มีในสวนเนาะ ไก่ฮาวายนะคะไก่ฮาวายแล้วก็ไก่อมรินทร์จะกัด ขาวๆหิมะอย่างเงี้ยช่องทะเลจะชอบเรียกขาวๆหิมะ มันแปลกดี อันนี้หงเหินอันนี้ก็อย่างว่าแหละมันไม่ค่อยสวยละมันเจอ แดดเจอฝนเจอน้ำ เนี่ย ไก่อมรินทร์นะคะ ขาวอย่างนี้เลย นี่น่าจะเป็นไก่ราชาวดีไหม นะคะ ไก่ราชาวดีจะกัดหน้าแดงๆ นางไหมยังไม่ทำจำนวนนะคะ ไก่ฝรั่งเราก็มีนะคะไก่ฝรั่งมีจำนวนนะคะมีจำนวน ก็จะประมาณนี้ กี่ฝั่งอยู่ทางโน้นนะคะ ขาวๆสหเดชะนะคะ มีจำนวนนะคะ สวยๆทั้งนั้น มาดูต้นแรกนะคะ คุณศรีคชคงนะคะ มีจำนวนนะคะ นางวาลี นี่เหลือกระถางเดียวนะคะงามวงวานม้ากันทกะค่ะม้ากันทกะ ไก่แก้วตาเสือมี 2-3 กระถางแดงวัว นะคะแดงวัวมี 2-3 กระถาง อันนี้อะไรนะเรืองพระนารายณ์นะคะเรืองพระนารายณ์ ส่วนตัวนี้ มีต้นเดียวนะคะส่วนต้นนี้นางกิลินีเทวีก็มีต้นเดียวนะคะนางสงกรานต์โอ้อันนี้เป็นไม้แยกหน่อองคุดถือสาร มันเบียด เหลือสอง <laughs> เหลือสองก้านน่าสงสารมากจันฉายนะคะอันนี้จะสวยนะคะกับตรงกลางออกไปเนาะตัวโตขึ้นอ่ะ อันนี้ อะไรนะ จังหวัด สงขลานะคะสงขลา มีมิตรไมตรี โชกระดูกสุมาอี้ไม้แยกหน่อกระถางเดียว มี อันนี้มันก้านเดียวรอหลอดใหม่เพิ่มขึ้นมานะสาวสันกำแพง โตมาสวยมากนะคะ พลายเพชรต้นใหญ่ๆมันอายุเยอะมันล้นกระถางมันก็มอมอนะคะดูแล้วไม่สวยแต่ว่าตอนเขาขึ้นมาใหม่เขาจะสวยนะคะ หนุมานอาสาเนี่ยก็เหลือแค่นี้เองนะเนี่ยเห็นไหมเขาสูงมากจนล้มเลยนะคะ สูงมากจนล้มเลย เนี่ยโตมาก มัคควานรังสรรค์เหลือไม่กี่ต้นนะคะ แผลงนะคะแผลงเพราะว่าป้ายเขียวไม่เยอะ พี่กุณทองนะคะบอนกาบอันนี้จะมีบอนกาบคือพี่กุณทอง ปางนาคปลกแล้วก็มีนางมณีเมขลาเนี่ย นะคะ 2-3 กระถาง มีนางกิมิทาเทวีจับคู่กันกับนางกิรินีเทวีเลยวันพฤหัสกับวันศุกร์นะคะ มี อ๋อเมื่อกี้ลืมบอก ไอ้ที่แถมน่ะ อันนี้ไก่ราชาวดีนะคะแถมเลย5ต้นนะคะ ก็ทักมาจะให้แถมตัวไหนส่วนใหญ่ก็เป็นไก่นะคะ สุครีบจัดทับมี 2-3 กระถางเองนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีสงขลาสุราษฎร์นะคะ มี วิจิตรจินดาไม่ป้ายนะคะ มี โจโฉ นะคะ โจโฉต้นใหญ่นะคะกัดช้าแต่กัดสวยนะคะ มีอินทรชิตหน้าทอง อินทรชิตเนี่ย ชาละวันแผลงหรือไม่ป้าย นะคะ บ่อเงิน พรพระร่วงนะคะ พรพระร่วง มีกระถางเดียวนะอันนี้เป็น มีกระถางเดียว หนุมานจองถนนนี่ก็ ต้นเล็กอยู่นะคะ มีจังหวัดอีกอันหนึ่งสุโขทัยนะคะสุโขทัย1นะคะ สุโขทัยแล้วก็มีบอน พรมณีนะคะ เนี่ยไม่มีใครรับเริ่มจะ ทรุดโทรมแล้วเนี่ยพรมณีมีกระถางหนึ่ง ทับทิมบูรพาเนี่ยทับทิมบูรพามีกระถางหนึ่ง หลงเหลือเล็ดลอดมาจากไหนไม่รู้นะคะยุบไปแล้วก็โผล่มา เพื่อนหายไปหมดละ เพื่อนถูกรับไปหมดละ ธาตุบางแก้วนะคะ พริกกับเกลือ พริกกับเกลือมี อันนี้น่าจะเป็น สหัสเดชะนะคะใบกว้างๆเนี่ย อินทรชิตหน้าทองมีเยอะนะคะ นารายแปลงนะคะมี 3-4 กระถางอยู่นะ มีจำกัดด้วยทำจำนวนได้ไม่เยอะมันเน่านะคะ ราศีพฤษภ นี่อะไร กวนอิมนะคะเอาไปเลี้ยงเปรียบเทียบกันกับสหัสเดชะก็ได้อันนี้ไม้แยกหน่อกันหาชาลีตับ มหาชาติ13กันเนาะ หนุมานนอกจากมีหนุมานอาสาก็มีหนุมานเชิงหนน หนุมานเชิญธงนะคะแล้วก็มีหนุมานจองหนนเนาะได้3หนุมานแล้ว ตอนนี้ช่องไฮเลยกำลังทำจำนวนขัดสมาธิกับออกศึกนะคะ อันนี้หนุมานถวายแหวนเป็น4หนุมานหนุมานนี่เยอะ เนาะนะคะสะสมไม่หวาดไม่ไหว นะคะสะสมไม่หวาดไม่ไหว รัตนศิลป์นะคะที่ให้ดูต้นแม่เมื่อกี้หลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะก้านเดียวหลอดใหม่อันนี้ชาละวันที่เขากัด นะคะ แต่เมื่อกี้เป็นเม็ด มีขุนสันนะคะขุนสันอยู่กระถางหนึ่ง เจ้าจักรพรรดิอยู่กระถางหนึ่งอันนี้เหลืออย่างละกระถางทั้งนั้นนะคะ อันนี้อินทรรังสรรค์ป้อมพระราชวังนะคะ อันนี้อินทรชิตเหมือนกัน แต่เป็นอินทรชิตแผลงแล้วกันนะคะได้มาในนามอินทรชิต แต่เขากัดไม่เหมือนน่ะก็เลยเรียกแผลงไป พลายจานนะคะตับขุนช้างขุนแผนก็มีพลายเพชรเมื่อกี้ต้นใหญ่ๆแล้วก็พลายจันนะคะนายมั่นปืนยาวเรื่องพระล่วงนะคะ เป็นอะไรนะ พระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่6เนาะ ก็มี สุนทรภู่บรมครูคู่แผ่นดินเนี่ยนะคะ สุนทรภู่กวี เอกของเราเนี่ยนะคะได้รับการยกย่องของโลกด้วยเนี่ย สุนทรภู่พระอภัยมณีเนี่ยเขาก็แต่งเนาะ อันนี้ ดาวเพียงดิน เพชรบ้านปทุมแผลงเขาแผลงหน้านี้แล้วก็แผลงหน้าเขียวนะคะส่วนใหญ่ช่องไทเลยจะเอาหน้าสดใสให้นะคะเขียวๆนี่ จะไม่ค่อยส่งให้เท่าไหร่นะคะโอ้มีฮกหลงด้วย มันมีอย่างละอันน่ะเนี่ยมันก็เลยลืมเนี่ยนะคะลืมพูดลืมบอกนะคะ พญาครุฑนะคะมี 2-3 กระถางอยู่นะเจ้ากรุงอังวะ อยู่ทางฝั่งพม่านะเมืองโบราณเลยทางนั้นนะคะ อันนี้ จังหวัดราชบุรีนะคะมีกระถางเดียว ทับทิมสยามนี่สวยนะเป็นไม้เก่าไม้โบราณใครยังไม่มี อันนี้ไม้แยกหน่อด้วยนะคะทับทิมชมพูแต่ทับทิมชมพูนี่มีก้านเดียวนะคะ บันดาลทรัพย์เนี่ยเหลือแค่นี้เองนะอันนี้สวยตัวมาสวยก้านแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เกอิชาเนี่ยยุบไปขึ้นมาใหม่อย่างละก้านเลยก้านใหญ่มาก หน้าสวยๆนะคะชื่อก็ไพเราะ สาวสวยญี่ปุ่นนะคะ แถมอีกนะคะอันนี้ไก่อมรินเอาไว้แถมนะคะ ไก่ราชาวดีไก่อมรินใครจะให้แถมต้นไหนก็แจ้งมานะคะ ม้าสีหมอกนะคะ ม้าขุนแผน นี้ จังหวัด เมืองนครพนมนะคะบอนใบกลมเมืองนครพนมโตจะสวยมากเลยนะคะ เนี่ย ใบกลมๆ โตเปรียบเทียบกันกับไอจังหวัดไอมุกดาหารบอนป้ายเนี่ย เมืองนครพนมเนี่ย โตไวใบใหญ่มาก อันนี้เขาสวยสแลนเดอร์นะคะอันนี้สวยแบบเบอะบะนะ อันนี้องค์หญิงทอฝันก็เหลืออยู่แค่นี้เองนะคะป้ายๆนะ มีธิดาแม่กองอยู่กระถางหนึ่ง แล้วก็มี ชายชนไม่ป้ายก็มีแอบป้ายมา ป้ายเลี้ยงไปเลี้ยงมาเดี๋ยวก็ป้ายนะคะเพราะช่องเด่นเลยก็เคยเลี้ยงแบบไม่ป้ายแหละ นะคะ ชายชนใช่ไหม เอาอย่างนี้ละกันนะคะ ถ้าใครรับ200บาทนะคะ200บาทขึ้นไปเดี๋ยวแถมชายชนให้นะคะ5ต้นนะคะ เอามาจัดแถมละกันนะคะชายชนเนาะ นอกจากไก่ ราชาวดีไก่อมรินทร์แล้วก็ขอมีชายชนแบบไม่ป้ายเนี่ยนะคะ ให้5ต้นนะคะ ท่านชอบแบบไหนอะแต่ชายชนแบบไม่ป้ายเนี่ยช่องเฮเลยชอบนะคะเพราะเป็นคนชอบสีเขียวขาวนะคะ แจ้งมานะคะ ไก่ฮาวายให้ดูแม่พันธุ์แล้วเนาะไก่ฝรั่งก็ให้ดูแล้วเนาะ อันนี้ มีจำกัดนะไก่เกษมทรัพย์เนี่ยเหลือไม่กี่กระถางนะคะเหลือแค่1-2กระถางเองนะคะ ใครสนใจก็ทักมาเนาะ ไก่สมพงนี่มันจะโตไหม ล้างรากได้ไหมนะคะรออีกสักหน่อยก็ได้นะคะ อาลีพุนชัยนะคะ ไม่มีใครรับก็เริ่มน่าเศร้าแล้วแถมอีกตัวหนึ่ง นางเสือดาวนะคะนางเสือดาว แล้วก็มีแต่ ท่านก็แจ้งมานะคะ ก็มีนางเสือดาวด้วยอันนี้มีเยอะมาก เนี่ยนะคะ นกวายุพักนะคะใครชอบสีแดงๆนะคะ อันนี้เป็นบอน เห็นเล็กๆสีนี้โตมาดำทะมึนเลยนะคะเนี่ยตะวันชิงพลบเนี่ยนะคะ สวยก้านแข็งแรงอันนั้นก็นกวายุพักนะ มีนางสวาหาอยู่กระถางหนึ่งเพลียวๆเรียวๆล้างรากได้ไหม นะคะ ก็ลองทักมานะคะมีกระถางเดียวโผล่มาอีกแล้วนะคะ ราหูล้อมเพชรเห็นแดงๆอย่างเงี้ยโตมาเขาจะแดงช้ำๆเม็ด จุดๆสะท้อนนะคะคล้ายเพชรเนี่ยสวยนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้แม่พันธุ์ช่องไฮเลยก็เอาไว้นอกตู้อยู่ที่สวนไกลนะคะมีหลายสวนนะคะ วันนี้ก็จะไปสวนเหมือนกันไปทุกเสาร์อาทิตย์ไม่วันเสาร์ก็ไปวันอาทิตย์นะคะ อันนี้ อะไรนะ หงเหินนะคะหงเหิน เรียกไม่ใช่ทรัพย์เศรษฐีอันนี้สวยนะคะสวยนางเรไร นกน้อยนำโชคสองกระถาง เดี๋ยวอันมีขุนแผนน่ะ ขุนแผนอันนี้มีใบหนึ่งหลอดหนึ่ง เอาไว้โตกว่านี้ก็ได้นะคะขุนแผนเดี๋ยวช่องไทยเลยจะพาไปดู แม่พันธุ์เนี่ย มัคควานรังสรรค์นะคะมัคควานรังสรรค์ เราเอามาไว้เป็นแม่พันธุ์ เพราะตอนผ่านี่แยกกอแยกหนอ นะคะล้มกระถางไปเลยอ่ะ ส่วนอันนี้ ม่านนางพิมพ์อ่ะยังไม่ทำจำนวนเดี๋ยวจะได้ทำอยู่นะคะเดี๋ยวจะได้ทำ บ่อเงิน บ่อเงิน ขุนศรีคชคงเนี่ย ขายหมดก็แอบเอามาเก็บไว้นะคะ ไหนอีก นางไหมเดี๋ยวจะได้ทำจำนวนเพิ่มนะคะ อันนี้นางกิรินีเทวีผ่าแล้วแผลงอ่ะนะคะ ขายก็คงไม่ได้หรอกก็เลยเอามาทำ ฟอร์มกอไว้ดูเล่นนะคะบอนผ่าแผลงเยอะนะคะ ผ่าแผลงเยอะ เนี่ยเพชรพันล้านมีอยู่กระถางหนึ่งนะคะ เพชรพันล้าน จะกัดสวย กระดูกใหญ่ นะคะฮกหลงเขาจะกัดเรียบร้อยแต่เพชรพันล้านนี่แบบ สวยเลยนะคะเนี่ย เพชรพันล้าน บ่อเงินเนี่ย ใบใหญ่สวยมากนะคะ เนี่ย เดี๋ยว เนี่ยสหัสเดชะ สหัสเดชะใบใหญ่หน้ากว้าง อย่างนี้เลยนะคะ แต่แม่พันธุ์กวนอิมไม่ได้อยู่นี่อยู่สวนไกลนะคะ สวยอันนี้ร่อนทอง ร่อนทองก็มีจำนวนนะคะ เนี่ยม่านนางพิมพ์ สงสัยจะได้รื้อเอกถางนี้แล้วล่ะ เจอแดดเจอลมเจอฝนนะคะ เนี่ย มันเป็นบอนผ่าแผลง <laughs> แผลงจากรัตนสินนะคะ เนี่ยช่องไทเลยจะเก็บไว้เลยเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะคะเป็นแผงเขียวแบบนี้ช่องไทเลยจะเก็บไว้นะคะ แล้วโผล่มาอยู่ต้นเดียว ชอบมากชอบสีเขียวสดชื่นดี เนี่ยเจ้าจักรพรรดิ นี่ด่างนิดๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพามาดูตู้กระถาง6 นิ้วนะพอดี ไม่ได้เปิดตู้ไว้ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอามาให้ดูหรอกแต่ก็ มาเล่าให้ฟัง เนี่ย อันนี้ไม่เยอะ มาดูจันฉาย ใครนึกไม่ออกว่าจันฉายเป็นยังไงเนี่ยนะคะโตไวมากนี่กระถาง6 นิ้วเป็นไม้แยกหน่อหรือยกยอดอะไรของเรานี่แหละนะคะ เนี่ยถาดบางแก้ว อินทรชิตหน้าทองดูสิ อินทรชิตหน้าทองนะคะ อยู่ไกลหน่อยอันนี้ใบเสียเนี่ย ทำจำนวนได้ดีแล้วก็ แตกกอดีนะอินทรชิตหน้าทองเนี่ยนะคะ นางสวาหะ กัดสุดๆธาตุบางแก้วนะคะ เจ้าจักรพรรดิ จะประมาณเนี้ย นะ มีฮกหลง เนี่ยนะคะ คือที่เปิดตู้ให้ดูคืออยากให้ดูเนี่ย จันฉายสวยมาก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ